ปลายังปลาปักเป้า อุ้ย ปักเป้าน้ำจืด
เดี๋ยวเห็ดมันพองๆเห็ดมันพองๆ
เฮ็ดได้ปะ <laughs> อุ้ย
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ปลาปักเป้า
โอ้โหที่เอาเบ็ดออกจากไหนระบาดเนี่ย
<laughs> เคยเห็นบ่พี่น้องปลาปักเป้า ปลาปักเป้าน้ำหนองหาน
พองๆ
อันตรายเลยปลาปักเป้านะครับ มีพิษนี่กินบ่ได้นะ
ดูแรงกัดดูแรงกัด ดูแรงกัด
กัดขาดบ่
อ่า